แม่ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง PimMy Channel เอาจริงๆยังคิดชื่อช่องไม่ได้ก็เลยเอาชื่อนี้ไปก่อนเดี๋ยวได้ชื่อใหม่แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเปลี่ยนใหม่เนาะ ก็คือวันนี้ดิฉันนะคะก็จะมาแกะกล่องพัสดุกัน กล่องพัสดุอันนี้ก็คือแบบ เฝ้ารอคอยมันนานมากเป็นกล่องพัสดุเกี่ยวกับศิลปิน เคป๊อปค่ะทุกคนเป็นบุคคลที่ดิฉันคลั่งไคล้คลั่งรักหนักมากในตอนนี้นะคะ ดีต่อใจดีต่อจิตดีต่อใจเหลือเกินอะไรอย่างงี้คนคนนั้นก็คือพี่เจบีนะแจบอมของเรานะคะเจบีคนชิคเพื่อนสนิทของเรา มาแล้วค่ะทุกคนและนี่นะคะก็คือพัสดุของเราค่ะทุกคนก็โอ้ดีใจ ค่ะ เราจะไปเริ่มแกะกล่องกันแล้วนะคะเราจะแกะกล่องกันแล้วนะคะ ทุกคนเราวีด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  ทำสมาธิใจร่มๆโลกใจร่มๆใจร่มๆใจร่ม ไปค่ะเดี๋ยวเราไปแกะกล่องพัสดุกันเลย แกฉันตื่นเต้นอ่ะก็รู้แหละว่าข้างในเป็นอะไร ได้แกะแล้วทุกคนฉันตื่นเต้น <laughs> ฉันคลั่งรักเขา เขาเป็นผู้ชายที่แบบเซ็กซี่แล้วก็น่ารักแล้วก็แบบเป็นคนชิคๆเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตสบายๆชิลๆอะไรอย่างเงี้ย คือดูสเปคเลยค่ะทุกคน แกมัน จะแกะเสร็จแล้วนะ ตื่นเต้นโอ้จะตื่นเต้นทุกคน จะเปิดแล้วนะ จะเปิดแล้วนะ เปิดแล้วหนึ่งข้างสอง จะเห็นของแถม ก็คือที่ร้านเขา ให้เป็นการ์ด thank you มาแบบนี้นะทุกคน ของแถมของแถมอยู่ยังไม่เห็นของนะของแถมอยู่ น่ารักที่ร้านแถมมาให้เป็น Post-it GOT7 นะคะน่ารักมากๆ Oh my god แก ฉันเห็นถุง bubble โอ้ยขอโทษ Oh my god โอ้ยไปกันใหญ่แล้ว แกฉันเห็นถุง bubble แล้วฉันแบบโอ้ยแก ขอไปหวีดแป๊บนึงนะ
2,000 years later.
กลับมาแล้วมาเราเลิกไร้สาระกันสักที มาแล้วค่ะทุกคนมันมาแล้วโอ้ย นี่ค่ะทุกคน เห็นถุง bubble แล้วอ้อเห็นถุงแล้วอ้อถุงสีน้ำตาลฉันเห็นมันแล้วแกะฝั่งไหนอะ ทุกคนแกฉันรู้สึกว่าฉันแบบร้อนหน้าวูบวูบวูบยังไงไม่รู้อะตื่นเต้นอะฉันจะแกะแล้วนะ ฉันจะแกะแล้วนะทุกคนฉันตื่นเต้น ขอโทษนะถ้าแบบเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยฉันคลั่งรักเขามาก โอ้ my god ทุกคน แก โอ้ ได้การ์ดแถมมาทุกคน การ์ดแถม การ์ดแถมการ์ดแถมจากเว็บนะคะ เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูวางไว้ก่อน เรามาดูอัลบั้มของเราดีกว่านะคะทุกคนแกะอย่างทนุถนอมที่สุด เพราะไม่งั้นอัลบั้มจะ ไม่สวยงาม โอ้ทุกคน อันนี้ก็คือห่อที่ใส่อัลบั้มไว้ข้างในนะก็คือแบบว่าเป็นถุงกระดาษนี่นะคะก็จะเป็นชื่ออัลบั้มนะคะ JB First Album JB First Album นะคะ ด้านหลังก็จะเขียนว่า JB ตรงนี้เขาก็จะมีบอกว่าสามารถรีไซเคิลได้นะอะไรอย่างนี้ ก็คือเราต้องแกะเนาะเรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ฉันตื่นเต้น จะแกะแล้วนะ ฉันจะแกะแล้วนะทุกคน โอ๊ยโอ้โห ต้องแกะให้ตรงนะ เดี๋ยวไม่สวย กั้นหายใจแกะไปกั้นหายใจไป นี่ตรงนะ ตรง เรามาแกะกันเถอะ โอ้ยับแล้วล่าสุด ดิฉันพูดทนุถนอมอย่างดีแต่มันก็ยับอยู่ดีอ่ะงง เนื้อสัมผัสคือแบบมันดีมาก หยิบไม่ออก โอ้ ไม่มีอะไรแล้ว แก มันดีมาก คุณอิมแจบอมคุณพี่เจบีเปิดมานะคะถามว่าเป็นอัลบั้มเลยไหมแท้ยังจ้ะฝั่งนี้ก็จะเป็นซีดีเนาะแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น list รายชื่อเพลงที่อยู่ในอัลบั้มนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเพลงหนึ่งนะคะเพลงชื่อภาระอะไรสักอย่างหนึ่งอะแกฉันอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนั่นแหละมันจะมีเฉพาะในอัลบั้มเท่านั้นไม่มีใน YouTube ไม่มีให้ฟังใน YouTube นะคะทุกคนฝั่งนี้ ได้อะไรบ้าง โอ้ my god โอ้ยยะ ได้สติกเกอร์นะทุกคน นี่นะสติกเกอร์ โอ้ย โปสเตอร์ขนาดใหญ่ อุ๊ยโอ้ย แขนสวยอะเห็นแค่แขนก็คือแบบอ๋อละลายไปแล้วค่ะคุณพี่ ทุกคนดูก่อนนะเรายังไม่ดูนะ เอาจริงๆมันก็เห็นว่า Oh my god Oh my god ก็คือแบบติดบนหัวนี้ไปเลยจ้าติดข้างหลังไปเลยอ้าวเห็นปะทุกคนหล่อเอาตรงไหนไม่หล่อปากกามาวง เก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวขาด กี่เนาะมาเดี๋ยวเราจะมาดูอัลบั้มเต็มกันดีกว่านะคะ ตริงตริงติงฉันแอบไปแบบส่องดูเว้ย รูปภาพมันจะอยู่ในนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไร photocard หรอทุกคน อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ ฉันจะไม่ดู ฉันจะเป็นรอลุ้น เฮ้ยอย่านะ อ่ะเราพลิกด้านแล้วนะทุกคน เราวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนอย่าเพิ่งดูนะ อันนี้คือได้2แผ่นแล้วก็ได้แถมอีก1แผ่น เราจะไม่ดู เราจะมาดูอัลบั้มดีกว่าเห็นปะ นี่ก็คือหน้าตาอัลบั้มนะคะนี่นะทุกคนเปิดมาด้านในเขาจะบอกว่า What did you think? Can you please hold your jaw toss อะไรสักอย่างอย่ามาโชว์ฉลาดเพราะเราไม่ฉลาดนะคะเห็นปะ ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะแล้วก็เป็น from JB พอเปิดมา แค่เงาก็หล่อแหละปะ ไม่ได้เวอร์เรื่องจริงฉันคลั่งรักเขาแค่เงาเขาก็หล่อ เราจะเปิดให้ดูแค่บางหน้าดีกว่าอ่ะรูปนี้ต้องให้ดู ก็คือรูป ปกอัลบั้มนะคะ อุ้ยหล่อมากโอ้ให้ดูรูปนี้ก็ได้อะ คุณพี่ คุณพี่ค่ะคุณพี่คุณพี่หล่อมาก แก รูปนี้มันดีสองรูปนี้มันดีอะเขาจ้องมองฉันหนึ่งแล้วก็เขาหล่อ หล่อมาก หล่ออ่ะ หล่อมีแต่คำว่าหล่อหล่อเต็มไปหมด กลับหัวก็มา หล่อแบบไม่มีอยู่จริงแต่คือมีอยู่จริงอะงงหล่อแบบจับต้องไม่ได้ หล่อมากหล่อขึ้นหิ้งไปเลยค่ะคุณพี่ แล้วก็ข้างหลังก็จะกลายเป็น รายชื่อเพลงแล้วก็เป็นเนื้อเพลงนะคะ แล้วก็จะเป็นเครดิตข้างหลังนะคะ ฉันรักเขา ดูบ้างไปแล้วเรามาดูอะไรก่อนดีทุกคนดูการ์ดสุ่ม2ใบหรือว่าดูของแถมก่อน ดูอะไรก่อนดีคะทุกคนการ์ดที่เราได้ก็คือ ฝนตก แป๊บนึงนะฝนอย่าเพิ่งตกแรงนะเราขอถ่ายก่อนแล้วการ์ดของแถมที่เราได้นะคะก็คือรูปนี้ค่ะ ทุกคน เห็นไหม แก เขาหล่อเขาคือนิยามคำว่าหล่อของฉันเขาหล่อมาก ฝนตกแล้วเราต้องรีบถ่ายแล้วนะทุกคนเรามาดู การ์ดสุ่ม เราได้รูปไหนอะทุกคน ฉันเห็นแล้ว หล่อหล่อมาก แกดูดีอะอันสุดท้าย แกเขาหล่อมากแกฉันดีใจฉันรักเขา หล่ออุ้ย อุ้ยเจ็บไหม แกฉันจะเป็นบ้าแล้วหล่อมากค่ะทุกคนก็คือแบบปุ่ง ก็นี่นะคะทั้งหมดที่เราได้นะฝนตกแล้วเราต้องรีบไปแล้วทุกคน เสียงมันดังอ่ะ นะเนี่ย นี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้จากอัลบั้มพี่เจบีของเรานะคะคุณอิมแจบอมของเรานะคะ วันนี้ก็คืออิ่มอกอิ่มใจอีชันมากนะคะก็คือแบบว่าได้ดูผู้ชายของเราอะไรอย่างงี้ถึงแม้เขาจะให้เราเป็นแค่เพื่อนสนิทอะเนาะ best friend ของเขาก็เรื่องของเขา เขาคือแฟนของเราถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่แฟนของเขาแต่เขาคือแฟนของเรานะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวถ้าเรามีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเราก็จะมาถ่ายทุกคนได้ดูนะคะก็สำหรับวันนี้ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ ชอบไม่ชอบตรงไหนอยากให้ปรับปรุงอะไรหรืออยากให้ถ่ายคลิปแบบไหนอีกเม้นต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย